สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรม สแกนนะครับเอกสารโปรแกรมหนึ่งนะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการสแกน ไฟล์นะครับสแกนจากตัวเครื่องสแกนเนี่ยนะครับให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะฮะโดยใช้งานง่ายๆนะครับนะไม่มีขั้นตอนเยอะแยะนะครับอ่าโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับโปรแกรมที่ว่านี้นะครับชื่อว่าโปรแกรม WinScan ทู นะฮะเป็นเลขสองนะฮะ พี ดี เอฟ นะครับ โอเคนะครับอ่ะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับท่านก็จะเจอกับหน้าต่างนี้นะฮะหน้าตาลักษณะของเครื่องนะหน้าหน้าหน้าตาลักษณะของตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับออกแบบมาค่อนข้างง่ายนะครับมีปุ่มไม่เยอะนะครับ มาดูกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะท่านจะต้องมีเครื่องสแกนก่อนนะเครื่องสแกนเนี่ยจะเป็นเครื่องสแกนแบบไหนก็ได้นะครับที่จากปรินเตอร์นะฮะจากปรินเตอร์ที่มีถาดสแกนนะครับทั้ง เอ ดี เอฟ ทั้งแบบแฟลชนะครับก็ใช้ได้หมดนะครับ โอเคนะครับอ่ะ เมื่อติดตั้งโปรแกรม ติดตั้ง driver ให้กับตัวปรินเตอร์หรือเครื่องสแกนเรียบร้อยนะครับท่านกดคลิกขึ้นที่ select source นะมันจะมีให้เลือกอยู่สองชนิดนะครับมันเป็น interface นะฮะก็คือ interface แบบเวียกับแบบ ทเวียนนะฮะ ถ้าท่านคลิกอันแรกนะครับแล้วท่านกดสแกนนะครับท่านก็จะเจอหน้าต่างลักษณะนี้ นะฮะมันใช้ อ่ามันเป็น interface นะครับมันใช้ปลายทางเนี่ยก็คือใช้สแกนได้เหมือนกันแต่ขั้นตอนการตั้งค่าเนี่ยไม่เหมือนกัน นะอันนี้แบบแรกนะ แบบที่สองนะครับ ถ้าท่านเลือก แล้วท่านเลือกนะฮะเลือก เลือกซอสเลือกอ่า แหล่งสแกนนะฮะให้ถูกท่านกดเลือก select เมื่อท่านกดสแกนมันจะมีหน้าต่างลักษณะแบบนี้ นะครับ สรุปนะก็คือการตั้งค่า สำหรับสแกนเนี่ยนะ ไม่เหมือนกันแต่ปลายทางแล้วก็คือใช้ ตั้งค่าเพื่อสแกนเอกสารเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับที่ผมจะแนะนำนะโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบบนนี่แหละนะครับ นะแบบเวียนนะ จากนั้นเมื่อเลือกนะครับในส่วนนี้เรียบร้อยก็กดสแกน เมื่อกดสแกนนะครับมันก็จะมีหน้าต่าง interface ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเพิ่มนะครับ ในส่วนนี้นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับอย่างเช่น last use นะครับอันนี้ก็คือ ที่เราตั้งค่าล่าสุดนะฮะสำหรับใครนะฮะที่ใช้สแกนบ่อยๆนะฮะสามารถ add profile ได้นะครับก็คือสามารถเซฟคุณสมบัติที่เราต้องการจะใช้ได้นะครับอย่างเช่นตั้งชื่อเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นของการใช้เลยนะครับ นะตั้งค่าเป็นสแกนสองหน้าอันนี้แล้วแต่เราตั้งค่านะครับสแกนเป็น เอ สี่ สีเป็นเป็นเลือกแบบสีเลือกแบบ JPEG นะครับความละเอียด solution นะหนึ่งร้อยห้าสิบนะแล้วก็กด save นะ สังเกตดูนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นโปรไฟล์ของเราแล้ว นะฮะโอเคนะครับอ่ะทีนี้ นะเมื่อเปิดครั้งหน้านะครับมันก็จะมีส่วนของตรงนี้ให้เองอัตโนมัติ โอเคไหมครับแต่ท่านถ้าต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ โอเคนะครับเมื่อเลือกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยท่านก็กดสแกน เมื่อสแกนเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นไฟล์ลักษณะแบบนี้โชว์ขึ้นมา ลักษณะแบบนี้นะครับผมวางเอกสารผิดนะครับ เพราะนั้นแล้วแต่เครื่องนะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะ สำหรับตัวนี้นะครับหน้าลักษณะแบบแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเลือกสแกนหน้าหลังเมื่อกี้ก็จะมีด้านหน้าที่เป็นรูปภาพด้านหลังมันเป็นหน้าว่างนะครับผมสามารถที่จะลบได้นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็กด delete นะคลิกขวาแล้วก็ delete นะครับ เอาเป็นว่าที่ไม่ต้องการท่านสามารถลบได้โอเคนะครับ นะ ถัดมานะครับเมื่อเลือกเป็นที่ต้องการแล้วนะครับท่านก็สามารถกด นะปุ่มนี้นะครับ to พี ดี เอฟ มัน เปลี่ยนชื่อนะครับต้องการตั้งชื่อตั้งชื่อเป็นอะไรก็แล้วแต่เอกสารของที่เราต้องการนะครับจากนั้นกด save เสร็จแล้วครับ นะเสร็จแล้วนะครับนี่คือ ได้ไฟล์เป็น พี ดี เอฟ พร้อมเอาไปใช้งานได้แล้ว โอเคนะครับนะใช้งานง่ายนะตัวนี้อย่างที่บอกนะฮะ อ่ะ ระหว่างนี้ถ้าต้องการที่จะสแกนเพิ่มได้ไหมในระหว่างนี้นะได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการสแกนเอกสารเพิ่มอีก หนึ่งแผ่น ผมก็กดสแกน แล้วก็เลือก ที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมสแกนหน้าเดียวนะครับผมก็เลือก เลือกเป็น one side นะครับแล้วก็กดสแกน ก็จะเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดเซฟอีกครั้งหนึ่งได้ ได้แล้วนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้เนี่ยครับง่ายนะครับ ในส่วนของเอกสารเนี่ยฮะที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ที่เป็นลักษณะของกลับหน้า เขาเรียกอะไรนะมัน คว่ำอยู่นะฮะสามารถกลับด้านได้นะครับโดยการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกเป็น ตัวนี้นะครับนะเลือกเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะก็ได้ นะครับ เอกสารนะครับบางชนิดนะอย่างเช่นตัวนี้นะต้องการให้เป็นรูปภาพท่านก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็เซฟ นะ save as เป็น JPEG หรือเป็น พี เอ็น จี นะครับก็ได้นะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อเข้าไป เช่นปลา แล้วก็กดเซฟ นะครับเราก็เป็นดูที่ที่เราเซฟไว้นะครับ ก็จะกลายเป็นไฟล์เป็นแบบไฟล์รูปภาพ นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับถือว่าใช้งานง่ายนะครับ โอเคนะครับวิธีการใช้ก็โดยประมาณก็จะประประมาณนี้นะครับส่วน detail รายละเอียดนะท่านสามารถดู โอเคนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับท่านใดที่ใช้เครื่องสแกนอยู่แล้วต้องการที่จะสแกน เอกสารนะครับให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะครับและก็ใช้งานง่ายนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับ WinScan to พี ดี เอฟ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม ชมนะครับฝากกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ